เงียบเลย
มันต้องมีคนที่ไปเที่ยวบึงไม้แล้วก็มาแวะก็ตลาด
รถเก๋งแล้วนั่นอะไรนะนั่นน่ะข้างหน้าน้ำอะไรน่ะ
อุทยานน้ำตก
น้ำอะไรนะ
สามหลัน
สามสามล้าน
นั่น
เธออย่าไป
รถอะไรเนี่ยเนี่ยรถอะไรรถอะไร
รถตุ๊กเก๋ง
กำลังประมวลอยู่อย่าเพิ่ง
ต้นจิ๋งต้นจิ๋ง
ไหนนะไหน
ดีเดินอยู่ไหน
ระวังหลุมนะ
นี่คิมใครเนี่ยใครเนี่ยยิ้มก่อน bye bye กล้องดิ
เขินเลยเดี๋ยวเขินเลยเดี๋ยวเขิน
ใครเขินจะชอบโอ้ย
กล้องเลย
บอกบอกบอกว่ากดไลค์กดไลค์พูดดิกดไลค์กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์กดไลค์
ดูบ้า
อะไรนะ
จุ๊บด้วยจุ๊บยังไงคิมนั่น
อะไรอะไร
จับลูกไว้นะมันขึ้นแล้วขึ้นแท่นแล้ว
น้ำมีปลาเปล่า
ดีมา
มีปลา
เหรอ
ดูกระเป๋า
เขียวเขียว
ดูดิดู
เสาสูงป่ะเสาสูงป่ะ
ดูดูมัน
สูงมาก
ได้ดูอ่ะ
แต่พูดไม่ชัดพูดหมดแต่พูดไม่ชัด
ไหน
ไหนอะ
ไหน
บอกแล้วบอกมันแล้วว่าเชื่อกูเถอะลูกกูพูดเยอะ
ไหนไหน
พูดเยอะติดใครเนี่ย
แล้วเธอพี่ปันพี่ปันนะ
พี่หัน
นะนี่คิมหันนะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ดิหนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋
ยิ้มยิ้มหวานดิยิ้มหวานยิ้มหวานดิยิ้มหวาน
โอ๊ย
อะไรนะเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮายสวัสดีทุกคนวันนี้พามาเที่ยวน้ำตก เดี๋ยวไปเจอเดอะแก๊งกันดีกว่า
กินเถอะเออกินเลยกินเลยเพราะมันหั่น
กินกินไข่ดำไหม
พิมยิ้มหวานก่อนคิมมี่
จะจดจ่อไปข้างล่างหมดแล้ว
กินอะไรได้ตกแล้วด้วย
มึงตักตักเออ
ตกแล้วด้วย
ก็นี่เราโผล่ได้
เติ้ลขอน้ำแข็งนิดเดียวก้อนเดียวพอให้ลูก
ยิ้มโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แต่บางทีมันไม่ได้
ขอน้ำหน่อย
โอ้โหร้อน
ปลาร้าก็เหม็นปลาร้า
กินข้าวยังกินข้าวยังจะเอาน้ำก่อนกินข้าวยัง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
แม่กินน้ำนี้
นี่กินน้ำนี้ น้ำอะไรนี่เขาเรียกน้ำอะไร
หนูว่าโมดี้
น้ำฮะ
ที่เหรอ
น้ำอะไร
ซี่
ดี้
แอมทำกินแล้ว
เสียงมันเล็กไหม
แล้ว
เสียงมันเล็กไหม
อ๋อ
โอ้เวลามันไอ้นี่มันน่าจะเสียงแหลมนะ
เดี๋ยวป้าเกดจะกินมั่ง
แม่แม่
ป้าเกดจะกิน พอแล้วแค่นั้นพอ เอาไปแอบมันเลย
ถ้าหนูกินข้าวอ่ะหนูพ่อพ่อถึงจะให้กิน
นี่เป็นไง
อะไรลูก
ได้หนึ่ง
เอาน้ำแข็งเหรอ
แสดงว่าเราเลือกถูกแล้ว
อืม
โอ้
เฮ้ยมึงทำไมสั่งเยอะจังอ่ะ
ยังไม่หมดส้มตำเด็ดมาก
อ่ะทุกคน
เอาเลย
โอเคค่ะ
ใครกินแล้วเนี่ย
หมดแล้วอ่ะเฮ้ยเอาไปไว้ใกล้ลูกไหมเอ้ยเออแบบ
ร้อนเดี๋ยวก็มือ
ลืมไปว่าลูกอยู่ตรงนี้ถามดิมึงถามดิ
มีหก
ร้านลาบ
เดี๋ยวก้อนกินก้อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อน
อยู่ในแอป
เอาห้าบาท
ไปรุ่นร้านลาบเลย
เราไม่ได้เป็นตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ด้วยข้างหน้าข้างหน้า
ลุกไปยืนดิตัวเองยืนดิ
เฮ้ยลุกดิลุกดิ
อะไรปาดอ่ะ
เอาจะชู้เอาจะชู้
นั่นแหละขยับไปขยับมา
ขอมีแบบได้ไหม
มีแต่คนตัวน้อยๆเกดมึงนั่งทับเสือเลย
เอาเสื่อมานี่ เดี๋ยวกูจะปูตรงนี้ข้างหน้าแหมรักกระเป๋าเท่าชีวิต
ไม่ได้เลย
เออ
ไม่มันซึมนี่ของ
ใบละแปดแสน
แต่นั้น
อืมเอาพี่เดฟพี่เดฟพี่เดฟอย่าไปว่าเขาเรื่องผ่อนไม่หมด
จะร้อนแดดนะ ร้อนแดดปะ
ตัวโทรศัพท์
เออก
ระเป๋าเราเนี่ย
โคตรสะเทือนใจเอฟดูมันสร้างลายลายคุกขึ้นมา
ให้ลูก
ไปกับแม่ไปเดี๋ยวไปเลือกเอา
เอ็มไม่เล่นของเล่นกับแม่ปะ
ยิ้มจะเล่นเด็กลูกน้ำแข็งแม่แม่ไปร้านค้าแล้วแม่ไปร้านค้า
ไป ไปดูดูดูรถเดี๋ยวดูรถแม่พาไปดูรถเอาเอาเอาให้พี่เดฟ
ข้าวก็อร่อยเนาะ
อืม
ดีอ้วน
ข้าว
ฮะกับข้าวเขาอร่อยดีเนาะ
อืมกับข้าวไม่
อาหารเขาอร่อยเนอะพี่เนาะ
อืมไม่เสียดายเงินอะ
อืม
ตอนแรกคิดว่าเออข้างในมันไม่น่าจะอร่อยแน่เลย
ตอนแรกคิดว่าแต่จานนั้นสุ่มเอาอะ
ร้านไหนวะ
อันเนี้ยแม่ร้านเนี่ยพี่คนเสื้อดำ
มีหลายร้าน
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 ข้างหลังร้านเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ปะร้านปลาที่เช่าอะเธอเนี่ย ไม่คนคนละอย่างกันเขาบอกว่าสวย ที่นั่งก็สวนที่นั่ง
บอกว่าอนาคตกูจะ
เพื่อเธอฉันกินปลาไปแล้วบอกทำไมต้องบุดพูดตรงไหน
ช่วงแฉผัว
เชื่อไหมอันนี้
บุดตรงไหน
ไม่เป็นไรหรอกพวกกูไปคุยกันในกลุ่ม
โอ๊ต
เออ
โอ๊ตเชื่อไหมพูดตรงๆนะแอร์โทรไอเราบอกว่ารถชนผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย
อืม
ไม่ตกใจไม่ได้อะไรเลย
มันคิดว่าไม่มันคิดว่ากูจนเฉียวจนธรรมดาไง
ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย
เออ
เนี่ยอืม
ละรักเมียจ้ะ
มันชินมันเป็นเรื่องชินแล้วไงมัน
ไม่คิดว่า
หลายรอบไปเลย
เออกูแบบเฉียวนะอะไรอย่างเงี้ย
มันหลายรอบแล้วไง
พอส่งรูปไปว่าเป็นชนกับสิบล้อเท่านั้นแหละ
กระชากคันเร่งมาเลย
ขี่มอไซค์มาเลย
เออน่าเป็นห่วงอ่ะกูหายมีลูก
อืม
ไม่ห่วงนะห่วงลูก
มันคือมัน มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอ่ะมันเฉียว
ถ้าคนเดียวก็ถ้าคนเดียวก็อ้าวดูแลตัวเองแล้วกัน
จริงไง
มีลูกไปด้วย
รอบวชเลยอ่ะ
บอกใครนะว่ารถชนไม่มีใครเชื่อเพราะทุกคนเปิดรูปออกมาเท่านั้นแหละ
โอ้
โอ้ เออ
ไม่ตายเลยวะเนี่ย
โอ้ เอออยู่ได้ไงวะน่ะ
เฮียกูคิดว่ามึงตัดหน้าเลยค่ะ ไม่ยบุญนักกรรม
ไม่ไม่ได้ตัดมันที่มันมัน
ก็รู้แหละแต่ว่าเออ
จิ้มแล้วมันปัด
เออรถมึงได้ตอนไหน
วันนี้มันลื้อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเลยไปดูก็ได้หรอกลับบ้านอ่ะ
เนาะ มันลื้อรถแล้วมันโทรมาเมื่อกี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
มันรื้อตอนไม่มีคน
ไม่อยากได้เลยอยากได้แค่ยางอ่ะ
วันจันทร์น่าจะเอาไปเข้าสี
ซ้อมที่ไหน
ยางเพิ่งเปลี่ยนมาด้วย
ของวิริยะเลยอู่
เขาเปลี่ยนได้ไหมเขาได้เปลี่ยนได้ไหมผมว่า
เนี่ย
น่าจะ
มันบอกว่า
น่าเปลี่ยนนะถ้ายางแตก
มา พี่ถามมาแล้วมันบอกว่าต้องรอทำทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมมันจะเข้าไปประเมินยางแล้วทีเนี้ย
ยางที่หลัง
ประเมินราคาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ก็เลยบอกว่าแต่ว่ามีใบเสร็จไปเปลี่ยนยางมานะพี่เก็บใบเสร็จไว้เพราะว่าเปลี่ยนมาได้แค่เจ็ดเดือนแล้วรถก็โดนชน
ยางเพิ่งเปลี่ยนมา
บอกว่าเปลี่ยนมาได้เจ็ดเดือนเนี่ยแล้วมันโดน
วัยรุ่นเหรอวะ คนขับอ่ะ
แก่แล้วลุงเขากูก็เข้าใจกูก็เข้าใจว่าเขาก็ทำงานแหละเออ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ตอนกูเปิดประตูไปครั้งแรกกูบอก
ยาว โดนด่านจบเลย
ลุงลุงไม่เห็นรถหนูเลยเหรอ
โอ้โอ้นี่ใส่ปั๊มมันนี่เหรอ
เออ
ปั๊มปั๊มแท้เหรอ
ครับ
ปั๊มแท้เลย
ใช่
เท่าไหร่กี่หมื่นวะ
แต่เขาก็พูดดีลุงอ่ะเขาบอกว่า
ไม่กี่หมื่น
เขาอ่ะรับผิดชอบหมดเลยกูอ่ะไม่ได้ไปคุยกับเขา
เนี่ยเราถามที่เวลา
อ๋อเหรอ
ไม่กี่ไม่กี่บาท
แบบโบ
ไม่เป็นไรโบนัสปันผลก็เป็นของเรา
อืม
ใส่พร้อมจานเลยเหรอ
ยังไง
ฟรีฟรีผมได้มาฟรีเพื่อนผมใส่ให้
อ๋อ
ได้ฟรีได้ฟรีได้ฟรีก็เลย เพื่อนให้โปรโมทให้ โปรโมทร้าน
แล้วใส่จริงๆก็ประมาณสี่หมื่นก็มีสี่ห้าหมื่นก็มี
ปั๊มอ่ะเหรอ
อืม
อ่ะพี่ถ้ามีมีพวกแบบจัดทรงไหม
มีครับ
เนี่ย
ค่อยๆเคี้ยวชิม
พวกโชคอ่ะ
อ่ะ
โชคนี่เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะ ถ้าจัดทรงอ่ะพวก
รถเก๋งเหรอ
รถเก๋งอ่ะพวกยาริสอ่ะ
รถเก๋งผม
กำอ่ะ
ครับ
ไม่เคยทำนะแต่ส่วนมากมันแพงรถเก๋งอะ
แพงอ่ะ
มันเป็นโช้คสตัดโช้คมันแพงพวกเนี้ย
เฮ้ยช่วยกินดิ เหนียวอะเหนียวแล้ว
อ้าว
เหนียวแล้ว
ทำไมเหนียวไวจังอะ
มันชื้นเนาะแต่มันชื้น
ใช่อะไรอย่างงี้
เหนียวอะไรวะ
บรรยากาศฝนตก
มันจะเหนียวแล้ว
อากาศอึมครึม น้ำใสอะ
กูว่าแบบกินเย็น
นี่ก็จะมีที่นั่งเยอะแยะนะฮะ
เด็กมันไม่นี่มันรีบมันเกิดมันรีบ เนี่ยเราแก่
ค่าเช่าประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อ ที่นั่ง
พี่เดฟบอกโอน ไม่ไหวแล้ว
กูบอกว่าลงมานอนข้างล่างนะ
หนูไม่ไหว
ไหวแล้ว
เที่ยงแต่
เที่ยงคืน
ถ้ากูตื่นขึ้นถ้ากูตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วกูไม่ได้นอนอีกเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยไปตัดไปเลย
เออ
กูต้องเอามือแวบไปฝั่งเนี้ย
กูปิดแล้วมันก็เอาออก
เอาอีกนะ
มึงรู้ไหมกูทำยังไง กูจะกินตื่นเลย ถ้ามันตื่น
ก็ตื่นไง ก็
ก็ตื่นแล้วก็เป็นเหมือนเดิม
ตื่นแล้วมึงต้องเข้าใจว่ามันทำงานเว้ย
เออตื่น
มัน
เออ
บ้าง
โวยวาย
มึงก็ต้องเข้าใจกูด้วย
เออ
อันนี้กูพูดไม่ได้
อันนี้มึงก็เข้าใจกูด้วย
เพราะว่ามันทำงานให้บ้านไง
ถ้าตื่นถ้าตื่นแล้วถ้าปลุกตื่นแล้วเรื่องเยอะนะ โดนแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องเรื่องไม่เยอะก็ไปจะไปทำเข้าใจ
เดี๋ยวลงไปถ่ายรูป ข้างล่างดีกว่า โอ้ยน้ำใสมาก สดชื่นนี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย โอ้ ที่สระบุรี ว้าว ชีส กับซันแล้วไงกู วิน้ำเย็นเวอร์ วันชิวๆเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนะฮะทุกคน โปรดไปเที่ยวกัน นะครับผม แอบถ่ายรูปนิดนึง แนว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  นี่คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวสระบุรี เป็นน้ำตกที่ น้ำใสมากเลยทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่แล้ว น้ำใสมากแม่ น่าเล่นมาก แต่วันนี้เราไม่ได้เอาชุดมาเอ้ยอดเล่นเลยครับผม เลยนั่งชิวๆอยู่บน โน้นนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า มี เขาเรียกอะไรแพ ไหม ให้นั่ง ก็คือ คิดค่าเช่าหนึ่งร้อยบาทอยู่กี่ชั่วโมงก็ได้นะ มั้งนะ แต่ก็มาถึงก็ ระวังนิดนึง อันนี้เรียกว่าระวังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็จะมีคนมาถามว่า ถ้ามาจอดรถแถวเนี้ยจะเสียเงินหนึ่งร้อยบาท ส่วนเราตอบไปว่าเราอะ มีที่นั่งแล้วเสียเงินแล้วกำลังมาหาอาหารกินนะฮะ เราก็เลยไม่เสีย เราก็เลยบอกว่า อ๋อโอเคโอเคโอเค ถ้าใครมาเจอสถานการณ์แบบนี้อุ้ยสถานการณ์แบบนี้ก็ บอกว่ามีที่นั่งแล้วนะจ๊ะ และจ่ายเงินแล้ว จะได้ไม่ต้องพลาดท่านะจ๊ะ โอเค ช่วงนี้สำหรับใครมองหาที่พัก แถวไหนตรงนี้ก็คือแถวชะอมนะอำเภอชะอมมั้ง อำเภอชะอมแหละ ตรงนี้ก็คือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ รถไม่ค่อยติด นะจ๊ะ มาง่ายมาสะดวก บางคนมองไปที่ไกลๆแถวมวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีรถติดบ้างแต่ที่ใกล้ๆที่นี้สระบุรี น่าเล่นน้ำใสบอกเลย มาเลย เดือนตุลาคมนี้มาได้นะจ๊ะ บาย โอเคครับทุกคน จบแล้วสำหรับทริป สะพานมิตรภาพไทยลาวสระบุรี ที่นี่ก็จะมี ที่นั่งเยอะแยะมากมายคนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฝน ง่ายมาเที่ยวกันเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายชุบชุบ